พ่อฮะ เราไปตามแม่กลับมาเถอะ
อยากตามก็ไปตามเองสิ
พ่อฮะผมหิวข้าว ลงไปกินข้าวกันเถอะนะ
เดินออกจากความจน ฝันไปเถอะ ไม่ง่ายขนาดนั้น หาเงินได้เยอะงั้นเหรอ เก่งมากสินะมันน่าภูมิใจ ว่ายังไงปลาใหญ่มันก็กินปลาเล็ก ถอยไป ผมปล่อยเขาไป ผมควรจะห้ามเขา ไม่ควรปล่อยเขาไป
ฉันผิดเอง ที่ผ่านมาฉันเป็นคนผิดเอง
หนังสืออะไรเหรอ
เมื่ออยู่ในความมืดถ้าเธอคิดว่าบินได้เธอก็จะบินได้
การเรียนจะช่วยให้สำเร็จ
ไม่ได้เรียนก็ไร้ประโยชน์
นักศึกษาเกลื่อนเต็มถนนมีความรู้ทำอะไรไม่เป็น
พวกเขาไม่มีการวางแผนในชีวิต
มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ
ค่าเช่าที่พักอาศัยก็แพงมาก
ชอบหาเรื่องใส่ตัว
ทำตัวไม่รู้จักพอ
หนุ่มสาวอย่าขี้บ่นอนาคตอีกยาวไกล
ทั้งหมดคือฉัน ลูกนี้ไม่มีใครชนะตั้งแต่เริ่ม ไม่มีใครเกิดมาแล้ววิ่งได้เลย แต่ฉันบังคับลูกให้วิ่ง การแข่งขันที่ไม่อาจชนะได้
ชีวิตเราไม่ควรมีการแข่งขัน
ที่หนังสือเล่มนี้บอกเป็นความจริงผมจะพยายามยังไงก็ทำให้แม่ผิดหวังผมช่วยพ่อไม่ได้ผมไม่อยากเป็นผู้ใหญ่ผมไม่อยากโต
ไม่นะ
ตรง
愁看长虹乱舞，忆花底初东风难。